หลับตาเบาๆขัดสมาธิเข้าให้เป็นบัลลังก์ มือขวาทับมือซ้ายวางตั้งสติตรงมั่นลงตรงหน้า
ครับศิลปินท่านนี้นะครับนะคุณรัตน์สอนระเบียบ
ตั้งใจในใจ
นะครับท่านเคยเป็นอดีตมือกลองแห่งวง MP5
ไม่ให้สอดสายไปมา
เจ้าของบทเพลง
เป็นปฏิบัติบูชา
บทสรรเสริญ
ต่อพระรัตนตรัย
เพราะพุทธคุณ วันนี้ท่านได้รับเกียรติจากสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายให้มา
หยุดโลกเวียนวนหยุดความสับสนเรื่องงานเรื่องบ้าน
ขับร้องในคอนเสิร์ตธรรมคีตาภิรมย์ในบทเพลงที่ว่า
ลืมคนที่เคยผูกพันรักเกลียดชังกันทั้งไกลและไกล
สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี
เหมือนนั่งคนเดียว ในโลกไม่มีใครใคร เพ่งนิ่งดิ่งดูข้างใน สู่ใจที่หลงอารมณ์ สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สุขเพื่อหลีกลี่จากความรื่นรม หลีกห่างมายา บังตาพาใจตรอมตรม ไขว่คว้ามัวงม